ไหนใครกลัวว่า เขา ที่เราคุยด้วย จะไม่ชอบเรา จะไม่รักเรา แล้วก็ เขาจะต้องไปมีคนอื่นแน่นอน ไหนใครกลัวความรู้สึกนั้นยกมือ นะคะ พี่อ่านหลายคอมเมนต์นะคะ เอาจริงๆว่าทุกคลิปที่พี่ทำอ่ะ พี่อ่านทุกคอมเมนต์แหละ บางคอมเมนต์พี่ก็ตอบนะคะ แต่ว่าหลายๆคอมเมนต์ที่พี่ไม่ได้ตอบ แล้วก็พี่ตั้งใจจะมาทำเป็นคลิปให้เนี่ย ก็คือคอมเมนต์ที่บอกว่ากลัวจังเลยว่าคนที่เราคุยด้วย เขาจะไม่ชอบเรา ไม่ว่าจะเป็นฝอหรือว่าเป็นคนไทย ใครก็ตามที่เริ่มเหมือนเริ่มสตาร์ทความสัมพันธ์แล้วกลัวว่าเขาจะไม่รักอะกลัวว่าเขาจะไปชอบคนอื่นอะ พี่อยากให้ทุกคนลองตั้งสติ แล้วก็ พินิจพิเคราะห์ตัวเองดูว่าอะไรคือความกลัว อะไรที่เราคิดว่าเราไม่ดีพอ ความรู้สึกกังวลว่าเขาจะมีคนอื่น ความรู้สึกกังวลว่าเขาจะไปเจอคนที่ดีกว่า ความรู้สึกว่าเวลาเขามาเจอเราแล้วเขาจะไม่ชอบเรา ความรู้สึกเหล่านั้นอะมันเกิดจากข้างในของเราที่เราเชื่อว่าเราไม่ดีพอ เราไม่มีอะไรดีเลย เราเป็นคนตัวเล็กแค่นี้ เขาเป็นคนตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เขาแบบเลอค่ามาก เขาดีมาก เขาคงไม่มามองคนอย่างเราหรอก เนี่ยคือความคิดของคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่เฟิร์มข้างในตัวเอง วิธีแก้ของพี่นะคะ แนะนำให้ทุกคนลองเอากระดาษลงมานะคะ แล้วก็เขียนมันลงไปซิว่า ให้เขียนข้อที่หนึ่งนะคะ อะไรบ้างที่ฉันรู้สึกว่า ฉันชอบตัวเอง เขียนมันลงไปในกระดาษของเราค่ะ ข้อที่สองนะคะ อะไรบ้างที่ เป็นข้อดีของฉันที่ถ้าใครก็ตามที่ได้ฉันไปอ่ะ เขาจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงที่รู้สึกดีมากที่โชคดีมากโลกทั้งโลกจะเยินยอเขาว่าเขาโชคดีมากที่เขาได้ฉันไป อะไรคือข้อนั้น ลองเขียนมันไปดูนะคะ พอลองเขียนมันเสร็จแล้วอ่ะ ให้อ่านมันทุกวัน ย้ำมันทุกวัน เพื่อที่เราจะได้ย้ำและรู้ตัวเองว่า เฮ้ย กูดีพอ กูดีพอ ถ้าเกิดว่ากูดีเบอร์นี้แล้วเขาไม่รักอ่ะ ก็ไม่ใช่ปัญหาของกูป่ะ ปัญหาของเขาที่เขามองไม่เห็น มันมีคนที่ดีพร้อมที่พร้อมจะรักเราในแบบที่เราดีพอ และรู้ว่าเราอ่ะ enough สำหรับเขา เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัว ตราบใดก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณดีพอ ตราบใดก็ตามที่คุณรู้คุณค่าของคุณว่าคุณมีดีพอ ใครไม่เห็นค่าคุณช่าง แต่เราต้องเห็นค่าตัวเราเองก่อน คิดเท่านี้แหละ สองข้อ แล้วก็ฝึกมันทุกวัน แล้วเราจะรู้เลยว่าข้างในเรามันจะเฟิร์มขึ้น แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเขาไม่รักเราอะ ก็เรื่องของมัน